สวัสดีค่ะ ตามเคยค่ะวันนี้ วันนี้เด็กๆของเรา ปุ้ยมุ้ยปุ้ยมุ้ยกินปลาเส้นเหมือนเดิม แต่เพิ่มเติมคือวันนี้แม่ตัดปลาเส้นให้ค่ะ แม่ตัดปลาเส้นให้เป็นสั้นๆ เด็กๆจะได้กินง่าย กินไหมลูก อุ้ยบางคนก็ยังไม่ตื่นดี ตะมุตะมิ เนี่ยค่ะ เด็กๆจะเป็นอย่างนี้ช่วงบ่าย ช่วงบ่ายๆเด็กๆก็จะนอนกัน พอแม่เข้าบ้านมาก็จะพากันเดิน เดินตามมาแบบนี้ค่ะ แม่ก็เลยปลอบใจให้กินปลาเส้น แล้วแม่ลูกกลุ่มนี้ล่ะลูก แม่ลูกกลุ่มนี้ทำอะไรกัน ลูกซุกอกแม่ค่ะ ทองเติมกับทองเต็ม โอ้ ทองเต็มของแม่ลูก มานั่งมองหน้าแม่ ทองเต็มมานั่งมองหน้าแม่ เมื่อตอนแรกเห็นนั่งซุกอยู่กับแม่ทองเพิ่มแล้วก็ทองเติม ค่ะแม่ลูกของเรา ปุ้ยมุ้ยปุ้ยมุ้ย ยิ่งโตสียิ่งเหมือนแม่ค่ะ ทองเพิ่ม ไอ้ทองเติม คิดว่าถ้าต่อต่อไปสีน่าจะเหมือนแม่เขาเข้มขึ้นเรื่อยๆ ส่วนกลุ่มนี้ เอ้า อุ้ย ทองหยอดของแม่นอนเฝ้าเลยเหรอลูก ทองหยอดเขาจะไม่ค่อยกินปลาเส้นเท่าไหร่ค่ะ ผมไม่กินแต่ผมมาขอนอนเฝ้าแม่ แต่พี่ทองก้อนจะชอบกิน ทองหยด ขอจองบนกระบะเลยใช่ไหมลูก ทองหยอดขอกินกับพี่ทองหยิบนะแม่นะ ไอ้ทองหยดขอกินกับพี่ทองหยิบนะแม่นะ อ่ะแล้วกลุ่มนี้ไม่กินเหรอลูก ไม่ต้องมาแย่งถุง ไม่ต้องมาแย่งถุง แม่กิ่งจะให้เด็กๆกินปลาเส้นอันนี้ค่ะ จริงๆมันเป็นของหมา แต่ว่าคนก็กินได้ เอ้ยไม่ใช่ แม่พูดผิดแม่แล้วก็วันนี้สมอง error ค่ะ ของหมาแต่ว่าแมวก็กินด้วยกันได้ค่ะ แม่กิ่งก็เลยเอามาให้เด็กๆกิน แต่แม่กิ่งก็จะไม่ให้กินเยอะจนเกินไปค่ะ ก็กินเป็นช่วงๆของเด็กๆ ให้เขาเหมือนมีขนมขบเคี้ยวกินเล่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ความสุขของลูกๆ พวกหนูได้กินปลาเส้นก็เพราะแม่นานะลูก แม่แม่นาเห็นพวกหนูชอบ แม่นาก็เลยให้แม่แม่ซื้อปลาเส้นมาให้พวกหนูกิน พวกหนูต้องขอบคุณแม่นามากๆนะลูกนะ ที่แม่นาเมตตาพวกหนูทั้งปลาเส้นแล้วก็ขนมเลีย แม่กิ่งแล้วก็ลูกๆก็กราบขอบแม่ขอบพระคุณแม่นาอีกครั้งนะคะ ที่เมตตาเด็กๆทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือขนม เอ้ย สาวน้อยของแม่ โอ้ มาขออ้อน มาขอ มาขอนั่งตักแม่มั่ง ทองหยดของเราค่ะ มาขอนั่งตักแม่ กลุ่มข้างหลังก็เรียกร้อง พี่ถุงทอง พี่ถุงทองก็เรียกร้องอยากกินแย่ละ เดี๋ยวแม่กิ่งต้องเอาไปให้ พี่ๆข้างหลังกินด้วยค่ะ ชอบมากชอบไม้ทองหยิบของเรา ทองหยิบชอบมากครับ เนี่ยค่ะ แม่กิ่งมีเรื่องจะเล่าแล้วก็บอกกล่าวค่ะ เพราะว่าจริงๆอันนี้มัน พอดีมันเกิดขึ้นกับแม่กิ่งแล้วแม่กิ่งก็รู้สึกไม่ค่อยสบายใจ แม่กิ่งก็เลยอยากอยากจะมาบอก ให้ทุกท่านได้พอทราบว่า ถ้าใครที่คิดว่าแม่กิ่ง มีเงิน แม่กิ่งก็อยากจะบอกว่าแม่กิ่งไม่มีเงินค่ะ แม่กิ่งมีเงินหากินเดือนชนเดือนค่ะ ก่อนอื่นแม่กิ่งเองก็ต้องบอกตรงนี้ก่อนว่าพอดีมี เอฟ ซี หลายๆท่าน แม่กิ่งก็ไม่รู้ว่า เอฟ ซี แม่กิ่งหรือเปล่า แต่ว่าพอดีแอดไลน์แม่กิ่งมา ต้องบอกว่าหลายๆท่านค่ะ แอดไลน์แม่กิ่งมา แล้วก็มาขอความช่วยเหลือจากแม่กิ่ง มาขอความช่วยเหลือจากแม่กิ่ง ให้แม่กิ่งช่วย ค่าอาหารบ้าง ค่าทรายแมวบ้าง ค่า นู่นนี่นั่น แม่กิ่งก็เลย แม่กิ่งก็เลยบอกว่า แม่กิ่งไม่สามารถช่วยได้ตรงนี้ เพราะว่าแม่กิ่งเองก็ลำบากอยู่เหมือนกัน ทุกวันนี้แม่กิ่งก็ ยังต้องขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านอยู่เหมือนกัน แม่กิ่งก็เลยอยากจะมาแจกแจงให้ ให้ทราบค่ะ เพราะว่าแม่กิ่งเองก็ลำบากใจเวลาที่แม่กิ่งเจอลักษณะนี้ จริงๆแล้วแม่กิ่งอยากจะช่วย อยากจะช่วยทุกคนที่ขอมา แต่ว่าแม่กิ่งก็ไม่มีกำลังที่จะช่วยตรงส่วนนี้ เพราะตัวแม่กิ่งเองก็ลำบากอยู่เหมือนกัน เพราะว่า แต่ส่วนมากคนที่มาขอความช่วยเหลือจากแม่กิ่งก็แมวก็ไม่เยอะค่ะ สามสี่ ตัวซะส่วนใหญ่ประมาณนี้ แต่ของแม่กิ่งเองมีแมวตั้ง ยี่สิบหก ชีวิตที่แม่กิ่งเองต้องดูแลพวกเขา และแม่กิ่งเองรายได้แม่กิ่งเองก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมาย แม่กิ่งก็หาใช้เดือนชนเดือนเหมือนกันค่ะ เพราะว่าทุกอย่างแม่กิ่งเองต้องรับผิดชอบทั้งหมด แม่กิ่งก็เลยอยากจะมาแจกแจงให้ทราบว่า ทำไมเหตุผลที่แม่กิ่งไม่สามารถช่วยได้ก็เพราะตรงนี้ค่ะ เพราะบางท่านอาจจะเห็นว่าเออบ้านแม่กิ่งมันแม่กิ่งมีบ้านอยู่มีนู่นมีนี่ แม่กิ่งคงจะมีตังค์แม่กิ่งก็เลยอยากอยากอธิบายตรงส่วนนี้ว่าแม่กิ่งจริงๆแล้วไม่มีตังค์เลยค่ะหาใช้เดือนชนเดือนบางเดือนก็แทบจะไม่พอ และถ้าไม่มีผู้ใหญ่ใจบุญเมตตาช่วยอาหารสนับสนุนอาหารให้เด็กๆของบ้านแม่กิ่งเด็กๆก็คงจะไม่มีอาหารได้กินค่ะเต็มที่ก็คงจะได้กินแค่อาหารเม็ด แม่กิ่งก็เลยอยากจะแจกแจงให้ ทุกท่านที่ได้มาขอความช่วยเหลือจากแม่กิ่งให้ทราบเพราะว่าแม่กิ่งไม่ได้มีทำกองทุนสำหรับที่ ที่จะระดมทุนช่วยเหลือตรงส่วนนี้ค่ะ ก็อยากให้เข้าใจตรงส่วนนี้กันด้วย เพราะว่าใจจริงแม่กิ่งพอแม่กิ่งมารับเรื่องรับ รู้ตรงส่วนนี้แม่กิ่งก็ไม่สบายใจที่จะปฏิเสธ เพราะโดยลักษณะแล้วนิสัยแม่กิ่งจะเป็นคนลักษณะถ้าแม่กิ่งมีแม่กิ่งจะให้ แต่ถ้าแม่กิ่งไม่มีแม่กิ่งก็รู้สึกไม่สบายใจที่ไม่ได้ช่วยเหลือแต่แม่กิ่งเองก็ต้อง ก็ต้อง ตัดสินใจว่าแม่กิ่งเองก็ลำบากอยู่เหมือนกัน ก็เลยอยากจะมาแจกแจงให้ทราบค่ะว่า มันเป็นลักษณะนี้ แม่กิ่งเองก็ต้องขอโทษทุกท่านที่แม่กิ่งได้ปฏิเสธไปด้วยนะคะที่ไม่ได้ช่วยเหลือ ถ้าแม่กิ่งมีแม่กิ่งก็จะช่วยค่ะแต่ถ้าแม่กิ่งไม่มีแม่กิ่งก็ต้องขอโทษด้วยที่ไม่ได้ช่วยเหลือตรงส่วนนี้